สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทนายความกันหน่อยนะครับ ก็คือการเลือกตั้งนายกสภาทนายความที่กำลังจะมาถึง เรามีข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ของดรธนพลคงเจี้ยง หรือทนายนบผู้สมัครเบอร์สี่นะครับ ลองมาดูกันว่าแนวคิดนโยบายเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาดูเหมือนว่าเอ่อแรงผลักดันของดรธนพลเนี่ยมาจากความรักในวิชาชีพจริง ๆ แล้วก็อยากแก้ปัญหาที่ทำให้ภาพลักษณ์ทนายดูไม่ค่อยดีในบางครั้ง
แล้วก็มีเรื่องสิทธิ์ของสภาทนายความด้วยใช่ไหมครับ ที่เหมือนจะถูกลดทอนไป
ใช่ค่ะ ประเด็นนั้นด้วย แล้วที่น่าสนใจมากคือ เขาไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มหาเสียงนะคะ
อ๋อ ที่บอกว่าลงพื้นที่มานานแล้ว
ค่ะ ในบทสัมภาษณ์บอกว่าเดินทางพบปะทนายความทั่วประเทศมาเอ่อมากกว่า สาม ปีแล้ว เพื่อฟังปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่มาหาเสียงช่วงเลือกตั้ง
โห สามปีนี้ถือว่าเตรียมงานมานานมากนะครับเนี่ย เก็บข้อมูลกันจริงจัง
ก็เป็นการทำงานเพื่อเพื่อนร่วมวิชาชีพจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะมาเป็นนโยบาย
สำหรับทนายความที่สนใจนะครับ ย้ำอีกทีเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่าย สามโมง ทีนี้มาลงลึกเรื่องนโยบายกันดีกว่าครับ ดูเหมือนมี ห้า ข้อหลักๆ ที่กลั่นกรองมาจากปัญหาที่ไปรับฟังมาทั่วประเทศ
ค่ะ ข้อแรกเลยคือเรื่องเกียรติยศและศักดิ์ศรี อันนี้เน้นแก้ปัญหาภาพลักษณ์
ก็คือปกป้องทนายส่วนใหญ่ที่ดี แล้วก็จัดการกับคนที่ทำให้วิชาชีพเสื่อมเสีย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีพูดถึงเรื่องการจัดการกับปัญหาทนายความต่างด้าวด้วย ซึ่งก็เป็นอีกประเด็นที่ทนายไทยหลายคนกังวลอยู่
ครับผม มาข้อ สอง อันนี้ดูเป็นรูปธรรมมาก การปลดหนี้
อ๋อ เรื่องหนี้สินของสภา
ใช่ครับ ในข้อมูลบอกว่ามีหนี้อยู่เอ่อประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทจากการก่อสร้างอาคาร
ค่ะ แล้วก็มีอีกส่วนด้วยใช่ไหมคะ
อีกประมาณ สี่สิบ ล้านบาทที่เรียกว่าการทำยอม รวมๆก็ สองร้อย ล้านบาท
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
เขาตั้งเป้าว่าจะปลดหนี้ให้หมดเลย อันนี้ท้าทายมากนะ
แน่นอนค่ะหนี้ระดับนี้มันก็กระทบการเงินสภา การตั้งเป้าปลดหนี้หมดก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าอยากสร้างฐานะการเงินให้มั่นคงก่อน
ซึ่งมันก็จะไปต่อนโยบายอื่นได้ โดยเฉพาะเรื่องสวัสดิการ ข้อ สาม นี้น่าสนใจมาก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะในส่วนสวัสดิการ
มีแผนเรื่องประกันสุขภาพกลุ่ม ที่บอกว่าใช้บัตรทนาย ยื่นโรงพยาบาลได้เลย แล้วก็ประกันชีวิตกลุ่ม วงเงินน่าจะประมาณ สองแสน บาท
อืม อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าทำได้จริงนี้เป็นประโยชน์กับทนายมาก
แล้วก็มีอีกอัน คือตั้งกองทุนสวัสดิการ หนึ่งร้อยสิบสี่ ศาลทั่วประเทศเลย ที่บอกว่าเริ่มทำไปแล้ว หกสิบ กว่าศาล
ๆ อ๋อ อันนี้ดีเลยค่ะ โดยเฉพาะทนายต่างจังหวัดจะได้เข้าถึงง่ายขึ้น ไม่ต้องรอส่วนกลางอย่างเดียว
ใช่ครับ การเข้าถึงได้ทันทีนี่สำคัญ
แต่เรื่องประกันกลุ่มกับกองทุนพวกนี้ก็ต้องดูเรื่องการจัดการงบประมาณด้วยนะคะ ซึ่งก็คงเชื่อมกับเรื่องปลดหนี้ก่อนหน้านี้
จริงครับผม แล้วก็มาถึงข้อ สี่ ด้านวิชาการ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ เห็นว่ามีจัดอบรมกฎหมายใหม่ๆ ฟรีทั้งแบบมาเจอตัวที่สภาแล้วก็ออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ เดือนละสองครั้งเลยนะ แล้วก็มีการอบรมที่เรียกว่าติดอาวุธทนายความทำมาต่อเนื่องแล้ว เก้า ครั้ง
ค่ะ แล้วในส่วนวิชาการนี้เหมือนจะมีทีมงานอีกท่านคือทนายเพชรที่จะเข้ามาร่วมบริหารด้วย เสนอแผนเน้นๆสำหรับทนายรุ่นใหม่ สี่ ข้อเลย
อ๋อ มีอะไรบ้างครับ สี่ ข้อนี้
ข้อแรกคือจะสร้างตำราคู่มือปฏิบัติงานที่เป็นมาตรฐานกลาง คล้ายๆ คู่มือผู้พิพากษา แต่เป็นของทนาย รวบรวมความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเลยทำเป็นอีบุ๊กวิดีโอคอร์สแจกฟรี
โห อันนี้น่าจะดีมากนะครับ เป็นหลักยึดในการทำงานได้เลย
ค่ะ สอง คือพัฒนาระบบค้นหาฎีกาที่ใช้ง่ายๆสำหรับทนายโดยเฉพาะ แล้วที่ว้าวมากคือพัฒนา เอ ไอ เฉพาะทางสำหรับทนาย
เอ ไอ สำหรับทนายไทย อันนี้ใหม่มากเลยครับ
ใช่ค่ะ จะป้อนข้อมูลตำรากฎหมายชั้นครูของไทยเข้าไป ให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ตอบปัญหาได้แม่นยำขึ้น
ถ้ามีเครื่องมือแบบนี้จริง ก็น่าจะช่วยทนายได้เยอะเลยนะครับ ลดเวลาค้นหาข้อมูลได้เยอะ
ค่ะ แล้วก็มีข้อ สาม อบรมความรู้เฉพาะทางอย่างพวกนิติวิทยาศาสตร์ ตรวจลายเซ็น ดี เอ็น เอ อาวุธปืน คดีรถชนอะไรพวกนี้
ที่มันต้องใช้ความรู้เฉพาะทางจริง ๆ
ใช่ค่ะ มีทีมวิทยากรพร้อมแล้วด้วย ข้อ สี่ คือแบ่งปันผลงานคดี บันทึกการอบรมเป็นวิดีโอให้ดูย้อนหลังได้ แล้วก็รวบรวมตัวอย่างคดีที่สิ้นสุดแล้วมาเป็นวิทยาทาน
ครบเครื่องเลยนะครับ ด้านวิชาการ